เช้าตรู่ในหมู่บ้าน บ้านไม้หลังเดิม แอนกำลังงัวเงียตื่นนอน แม่คำยืนเท้าสะเอว วันนี้ไม่มีครกให้ตำ แต่มีป่าให้เดิน ไปเก็บเห็ดกับแม่ แอนเสียงในใจ ป้าดอดด ตื่นมายังไม่ทันแปรงฟัน ก็ต้องเดินป่าเลยเหรอเนี่ยย่อย ป่าหลังหมู่บ้าน บรรยากาศชื้นๆ แม่คำเดินดุ่มๆ ถือมีดอิโต้ตัดทาง แอนสะพายตะกร้าเดินตามแบบเหนื่อยๆ เห็ดระโงกมันชอบอยู่ใต้ไผ่ แถวนี้แหละ ตาดีได้ตาร้ายเสีย เข้าใจไหมลูกสะใภ้ แอนพูดแบบจริงจัง ค่ะ แม่ หนูจะมองหาด้วยหัวใจ แม่คำหันมาหรี่ตา มองแบบกล้าเล่นมุกกับฉันเหรอ แต่ก็อมยิ้มนิดๆ แอนสะดุดหกล้ม มือคว้าโดนเห็ด แม่ หนูเจอเห็ดแล้ว แต่หนูล้มด้วยค่ะ เสื้อผ้าเปรอะดินแต่ยิ้มกว้าง แม่คำเดินมา ยื่นมือช่วยดึง เห็ดจริงด้วย ใช้ได้อยู่แหนะ แต่อย่าลืมว่าเห็ดมันดี ถ้าคนที่หาไม่บ่นมาก แอนหัวเราะเขิน ยิ้มให้แม่ผัว ที่ครัวไทยหลังบ้าน ทั้งคู่ช่วยกันล้างเห็ด โทนเดินเข้ามาเห็นแม่กับเมียหัวเราะกันได้ ก็ทำหน้างงๆ อ้าว เมื่อวานยังจ้องจะฟาดกันอยู่เลย วันนี้หัวเราะกันเฉยเลย เห็ดระโงกมันมีฤทธิ์พิเศษ ใครหาด้วยกันจะรักกันมากขึ้น แอนกระซิบ จริงค่ะ เพราะหนูไม่ได้แค่ได้เห็ด แต่ได้หัวใจแม่ด้วย สุดท้ายนี้ผมขอให้ท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ